โอเคค่ะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
เพราะว่าหนูไม่คล่องเงินสดเยอะไงพี่หนูแต่ว่าตัวหนูมันไม่ได้คือห้าหกร้อยหรอก
ใช่ ใช่ใช่ เออพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เพราะว่าเพื่อนนี่ก็อวนไม่ได้เพราะมันเป็นไหนเขาอ่ะ
จ้ะ <laughs> ทำไง
ไม่ได้เอากระเป๋าตังไป
เออลืมเหรอคะ
ใช่ แล้วไอ้ไอ้ไอ้แม่ค้าบอกไม่เป็นไรหนูเดี๋ยวก็เอามาให้เอามาให้ป้าก็ได้
อืมอืม อืม ใช่
หนูก็ต้องขับรถกลับไป ไอ้มีมีเงินจ่ายไอ้ค่าก๋วยเตี๋ยว
<laughs> อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะโอเคค่ะ
ก็เราบอกเออเดี๋ยวพูดพูดนี่ก็มาหาเออวันจันทร์มาหาพี่เขาใหม่ก็ได้
อันนั้นน่ะเป็นเรื่องใหญ่และยากกว่า
เออ อันนี้มันเป็นอะไรพี่มันมันเป็นมันเป็นเล็บมันเข้าเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่จ้ะ
เพื่อนหนูอ่ะพี่เขาเป็นคนต่างชาติเหมือนหนูเนี่ยเขาก็ไม่สามารถโอนเข้าเงินเซเว่นได้เพราะมันต้องใช้บัตรประชาชนคนไทยไง
อือฮะ อ๋อ อ๋อจ้ะอ๋อหนูหนูเป็นคนที่ไหนคะ
พี่คนเมียนมาค่ะแต่แฟนหนูเป็นคนไทยแฟนหนูเป็นคนร้อยเอ็ด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันนี้อันนี้ที่ไม่ให้แฟนโอนมาเนี่ย ทะเลาะกันอยู่ไง
อ๋อกำลัง
ก็ชอบทะเลาะกัน <laughs> ก็เลยขี้เกียจคุยว่าพวกปลาสลิดก็มีทุกอย่างพี่เราละมาไงแล้วเราก็มาขายต่อ
อืม อืม อันฝั่งนี้พี่ตัดให้นิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่อ่ะออกแล้ว
แต่มาออมหมดอยู่ใช่ไหมพี่
หมดค่ะ